ตัวหน่อย
สวัสดีครับผมเพชรซิงเกิลกบวัสดุปันภูเก็ตมวยไทยครับผม
ครับผมนี้ชกพิกัด
112 ปอนด์ครับ
มาสอบเกินไป
2.3
2.3
ครับผม
ก็ใช้เวลาประมาณ
ชั่วโมงนิดๆครับผม
ชั่วโมงนิดๆนะ ก็สบายๆ
สบายครับ
เป็นไงบ้างเรามีช่วงหายไปช่วงหนึ่งแล้วกลับมาได้กี่ไฟต์ละ
กลับมา3 ไฟต์แล้วครับ
3ไฟต์เป็นไงบ้าง
ก็แพ้ยางดำ แล้วก็มาแพ้
แต่ตอนนั้นคือปล่อยใหญ่เลย
ปล่อยใหญ่124นู่น
<laughs> คือไม่ต้องทำเลยคือกินไปชกเลย
เนี่ยกิน ขึ้นชกก็ยังไม่เท่าผมปล่อย 110 118
แล้วยังไม่ถึง แล้ววันนี้อ่ะ
วันนี้
112
112สบาย
กลับมาน้ำหนักที่เราถนัดแล้ว
ครับผม
เป็นไงบ้าง กลับมาน้ำหนักนี้ครั้งแรกเลยไหมในรอบกี่ปี
ครั้งแรกครับครั้งแรกในรอบ 3-4 ปีเลยครับ
3-4 ปีเลยแต่ก็เจอของแข็งอยู่
ครับผมปกติ ก็114 115ทุกไฟ
นะวันนี้ได้ชกเวทตัวเองแล้วเจอขาวสนิทด้วย
ครับผม
เขามาใส่เราแน่ๆแล้วเราวางไงวางเกมวางแผนไงดี
ก็ มีศอกต้อนรับแน่นอนนะ
นะ <laughs> ถ้าเปิดหน้าเปิดตานี่เสร็จแน่ๆ
ครับผม
นะในช่วงหลังโควิดรอบแรกนี่เราชกที่ไหนบ้าง
หลังโควิดรอบแรกไปชกที่หนองคายครับ ไปชกหนองคาย ไฟหนึ่ง ได้ไฟเดียวแล้วก็โควิดกลับมาอีก
แล้วก็โควิดกลับมาอีกนะวันนั้นได้ทำน้ำหนักไหมที่หนองคาย
ครับ ทำครับต่อย114
114 เจอกับ
ต่อย กุมารทองช.5 พยัคฆ์
กุมารทองช.5 พยัคฆ์อ๋อก็เจอฝีมือนะเป็นไงวันนั้นก็
ครับผม ครับ ชนะน็อกยก4ครับ
ยก4
ครับ
น็อกด้วยโอ้โหแล้ววันนี้หมัดมีไหม
หมัดครับ มีแน่นอนนะมีหมัดมีศอกแน่นอน
เหมือนเดิมนะ แล้วเรามาซ้อมอยู่ที่ไหนไฟนี้
ซ้อมอยู่ราชานนท์ครับ
อ๋อกูปังกูซ้อมมีใครบ้าง
ก็มีเพชรนันลามี 9A มาปั้มให้
นะโอ้ก็มีตัวปั้มตัวซ้อม
มีตัวใหญ่ๆปั้มให้อยู่
นะครับผมเก็บตัวมาตั้งแต่ช่วงไหนนี่
เก็บตัวมา 14-15 วัน
เพียงพอไหม
ก็พร้อมปกติก่อนหน้านั้นก็ออกกำลังกายวิ่งเล่นอยู่ตลอด
ก็ไม่ได้ปล่อยเนื้อปล่อยตัว
ครับผม
นะถ้าปล่อยเนื้อปล่อยตัวนี่12ไม่ได้แน่
112น่าจะไม่ลงเท่าไหร่
แต่วันนี้ทำได้ก็หายห่วงแล้ว
ครับผม
นะครับผมเราอายุอะไหรแล้วครับ
25ครับผม
คนจังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
ปล่อยประมาณ
118
กี่โล
54 55
54 55นะเราสูง 115นะเราเป็นมวยฝีมือหรือว่า
165ครับ ครับมวยฝีมือครับผม
บูฝีมือซ้ายหรือขวา
ฝากครับ
ขวานะฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อยครับ
ก็ฝากพี่น้องแฟนมวยนะครับวันนี้ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับช่องอมรินทร์ทีวีผมจะทำให้เต็มที่ครับผม
โอเคขอบคุณครับครับ